มึงพกอาวุธติดตัวตลอดเลยเหรอมึงเนี่ยแจกอาวุธตลอดเลย
ขอขอซ่อมขอซ่อมของมันไม่ไหวแล้วของจะพังเอ้ยเอ้ยมีภารกิจด้วยวิ่งรับภารกิจด้วยนะหนุ่มไปซ่อมของแบบ
ไอ้ question mark อะไรเอ่ยนั่นเหรอ
Hey, I'm Dominic.
อะไร อะไร เอ่ยเขาเรียก
This piece of shit antenna's too weak to reach past the island.
question mark อัน นี้มันเครื่องหมาย ตกใจเปล่า
I worked on an...
เออ
How can I say no?
สาพูดหลายหลายหลายประโยคนะยังไม่ถูก
All right.
นี่ขนาดแบบกลาดแล้วนะ
เออ
ยังไม่โดนสักอันเลย
ว่าจะมาสักทาง อ๋ออย่างนี้เหรอทำไมลุงพูดอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะลุงแกพูดไง
พูดไม่รู้เรื่อง
ลุงหรือมึง
พอกัน
ฟังไม่รู้เรื่องมากกว่าใช่ไหม
น่าจะพูดไทยนะมันก็รู้กูคนไทย อะไรอะไรมาขายมีดขายพ้าอะไรโอ้โห
เดี๋ยวก่อน
กูช่วยให้มึงมาอยู่นี่มึงยังมีหน้ามาขายของให้กูอีกเหรอ
โอ้ยจะไปเอาของไป ขายให้มันเนี่ย
Came down on a goddamn meteor.
กูให้ตังค์มึงแล้วมึงเอาไปซื้ออะไรได้นะฮะดินแดนเปลี่ยวร้างขนาดนี้ แซมสวัสดีครับ อ๋อได้ได้ อะไรนะกระต่ายหายอันนี้คงเป็นซอมบี้แล้วเหรอลุง
มึงมึงคุยกับใครครับ
เอ็น พี ซี แม่งบอกกระต่ายหาย
เป็นตู่เป็นตะเจียว
โอ้ยไหนช่วยกูหน่อยผีสองตัว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว สู้ดิเฮ้ยสู้ดิเฮ้ย
This is fucked up!
อันตีอันตีอันตีอยากเจอไหม วันนี้ไม่ได้ใช้หงนอนไม่หลับละ
ได้ใช้ยัง
ยังเลย
โอเค วันนี้ต้องได้ใช้
จะกดแซดแล้วแม่งนิ้วไม่ถึง
ไม่ใช้ไม่ใช้นี่กูไม่เลิกจริง
เออ ใครใคร
Good on you, mate.
อ๋อลุง
อ้าวอ้าวหนุ่มหนุ่มมารับมารับเงินมารับเงิน ผ่านแล้วเนี่ยภารกิจคนเนี้ย
ฮะ
Bloody disaster. I need...
ก็ตีผีในห้องแล้วใช่ปะ
ใช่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 
Okay.
Without your...
เท่าไหร่เนี่ยสามสิบห้าบาท
เออนั่นแหละ
อืม เก็บไว้อมเองนะวันหลังอ่ะภารกิจอย่างเงี้ย
Sinamoi doesn't know what the fuck he's doing.
ที่โคตร ใจร้ายเลยเนี่ย
I run out.
มา
Uh-huh.
เอาปะเหรอ ให้หมดเลยทีเดียวเลยทีเดียวเคลียร์อะไรวันนี้
เออรับรับรับไปเลยรับรับ
Sinamoi doesn't know what the fuck he's doing.
ทุกคนรับให้หมด
เออ นี่นี่คือมึงสั่งตัวเองใช่ไหมกูยังไม่ได้รับใครเลยเนี่ย
เอาเหรอ รับอยู่คนเดียวสินะ
กูเดินตัวกูเดินหาของอยู่ ถังขยะนะคนว่างอาชีพเก่ามึงอ่ะ
เป็นอะไรครับ คนเก็บขยะ
เออ
แหมไม่ไม่ใช่สิต้องเล่นว่าคนจรจัด
ไม่โกนบ้างอ่ะ
อะไรใจดังมาก
ไม่ฮาแต่ขั้นเวลาได้ครับ
เอาแค่ยิ้มยิ้มอย่างที่บอก
เออ พนักงานต้อนรับอย่ายิ้มขวาง เฮ้ยไปไหนหมด เฮ้ยไอ้รถที่พวกมึงขับมาอยู่ไหนเนี่ยไหนเราไม่ขับเลยวะ
เออมันมีภารกิจหนึ่งที่ให้เราไปไอ้นี่ไง ให้เราไปไปซื้อรถอ่ะอันนี้ไปซื้อรถไปเอาอุปกรณ์มาซ่อมรถ
เอ๊ะ อ๋อ
เออกูแม่งเล่นเป็น จี ที เอ เลยแย่ให้ซื้อรถ
ไปขึ้นรถแล้วขยมมันเถอะ
ทำไมอ่ะทำไมต้องขย่มอ่ะ
เอา จี ทีเอ
ใสๆกูกูใสๆกูไม่รู้เรื่อง
ไง โอ้โห บ้านไฟไหม้ไหม
พูดอะไรอย่างนั้น
เอาเคาะเครื่องเคาะเครื่องหน่อย รถเสียเป็นอะไรอ่ะ
ต้นต้นด้วยเต้โอ้โถ
เอาเหรอ
มุกมาไม่หมดอ่ะ
จำไม่ได้ ตอนแรกจะเดาว่า
โอ้ยมาไม่เต็มไอ้นี่มัน error วันนี้
เออตอนแรกจะเดาว่าชื่อเบิร์ดนะดีนะไม่พูด
น่าจะพูดนะจะฮามากเลยจริง
เบิร์ดเบิร์ดรถเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ทันแล้วตอนเนี้ย คันเอิญคันเอิญคันนี้กำลังช่วยกำลังอันนี้อยู่กดอยู่บาย หัดมีเป็นของตัวเองบ้างรถอ่ะ
ทั้งในเกมทั้งนอกเกมไม่มีเหี้ยอะไรของตัวเองเลยเฮ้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 ย แซ่บแซ่บ
อ๋อ
มาแล้ว มา
ทำอะไร
ว่างศพ ไง อ้าวอ้าวตก้ใจเพื่อนตัวเอง
โอ ยเนาะเปิดอันตีมามีสองตัว
กำขี้เดี๋ยวกำตดเว้ย
ยิ่งใช้เยอะ อี พี คูณนะบอกให้
โอ้โห สภาพรถมึงนี่ยังมีสัญญาณการขโมยอีกเลยเนี่ย
คันนั้นหรือเปล่าที่ดัง
ร้อง
เน่เน่เน่ตัวข้างหน้าเนี่ยมีถังด้วยนมไป
ไหน
ลุย
โอ้โหอันตีใช้ไปแล้ว ไอ้ อ้าวไม่โดน
ไม่ได้โดนเลย เออคว้างไว้คว้างไว้
อืม เอ
เออนั่นน่ะ
อ โอ้โห เฮ้ยต้องตีนะเนี่ย อุ้ยโอ้โห
เออ เพื่อนล้มแล้วเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บฮูฮูเพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บฮูฮู
ตี พูดมีไม่ใช้จะปล่อยอ้าวมีแล้ว แป๊บนึงเก็บเข้าแป๊บก่อน
เออตายไปดียังไงอ่ะ
กูกูกูไม่ อีโต้อีโต้อีโต้ปักในไตมันอยู่ในเก็บออกจากไตมันมัน
นี่เรารับภารกิจอะไรมาเนี่ย อันอันเดียวกันมั้ยเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาไปดู
อันเดียวกันเปล่าวะ
โบราณเลย
โอเคโอเคโอเค
อ้าวมึงก็
อ่าโอเคโอเค เราอันเดียวกันเราอันเดียวกันปะ
มึงอยู่เฉยๆกูไปเอง
อ่าโอเคอยู่เฉยๆปล่อยเลยตอนนี้ไม่ได้จับเออ
หนึ่งสอง เดี๋ยวนับถอยหลังนะนับถอยหลังแล้วกูจะกดนะ
อ่า
เก้าสิบเก้าเก้าสิบแปด
โอ้โห นานไป
อ๋อโอเคกดละมา
โอเค พรุ่งนี้เลยไหมค่อยเล่นเนี่ยเออ
ก็กลัวไม่ชัวร์ อะไรเนี่ย
ก็ไม่คิดว่าจะกล้าเล่นด้วยจริงๆ ผมแบบเหนือความคาดหมายพอสมควรเมื่อกี้
กดสลับกันอยู่นั่นน่ะ มีใครอยู่ไหม พี่บ่าวคือ
นี่ไงเต็มเลยเนี่ย
พี่บ่าว
โอ้โหเดี๋ยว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 
อีวกนี่อีวก
หลังหลังมุมหลัง
โอ้ยเจ็บแก้วแพ้ หลายภาษาเลยกู
เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนหลายท้องถิ่น
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยนี่อะไรโอ้ยโอ้ยนี่ภาษาไหน
เป็นชลาทิศ นี่ โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่แจ้วะแจ้ร้องนะเพลงเนี้ย
เกิดในไหนเกิดในซ่องมาไม่รู้เรื่องจะว่าอะไรเลย
โอ้ยว่าแรงอย่างวะเหี้ยว่าแก่ก็พอนะเหี้ย
ไม่เอาไม่เถื่อน
อ๋อมันเถื่อนไม่พอเป็นคนแบบทนถ่อยอย่างเงี้ย อ๋อวันนี้ roleplay roleplay เป็นคนถ่อยแบบเป็นคนคุกใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่เกิดในนั้นเฉยๆโอ้โห
เราต้องเล่นแบบ roleplay สวมบทบาท
แค่เกิดในนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเป็นคนในนั้น
สวมบทบาทอยากถ่อยต้องถ่อยอยากถ่อยต้องได้ถ่อย
ล้วงเร็วเหลือเกินในกระเป๋าเนี่ย
แน่นอนแน่นอนเป็นคนแบบล้วงเร็ว อ้าวเข้าไม่ได้
เออเจริญอะ ยังไง
อ้าวเข้าไม่ได้อีก
อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึง เข้าหน้าต่างว่ะ
อ๋อคือภารกิจนี้โอ้ยภารกิจนี้เราไปที่อื่นได้เลย
อ๋อถอยรถถอยรถ
Please.
ยืนยืนหลังรถหนุ่มยืนหลังรถ
ทำไมกูไม่ใช่เด็กท้ายรถ อันนาไม่โด
ไม่รู้ไม่รู้จอกู
น
I don't understand any of
ไม่เห็น
กินผมยากหน่อยนะครับ
please. My husband.
Name's Roger, bro. The driver must have been in, in, in shock or something because
เจ๊ เจ๊ว่า ชายชายสอง คนมาแล้วเจ๊ใส่
he threw himself at us like a
ชุดนี้เจ๊จะเหลืออะไรไหม
shit.
Okay.
เอ้ยไม่ได้แดกกูหรอกแกให้กูกินเหล้าดิ
บ่นอยู่คนเดียวไม่มีใครเห็นจอ
ไอ้นี่มันซอมบี้หรืออะไรเนี่ยทำไมสภาพมันอย่างเงี้ย
ช่วยเมื่อกี้ช่วยช่วยมันรับภารกิจมามันให้ทำอะไรไม่รู้ไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถภารกิจเราคือขับรถไปส่งผู้หญิงคนนี้ อยากขับไหม
No
อย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวกูอ้วก
<laughs> ขึ้นหลังรถไม่ได้อ่ะ
อ่าเนี่ยขยับไปละอ่ะ
มา go
มึงไปตามอีบิงนั่นมาดีกว่า
กูก็กระโดดตั้งนานหาแม่งให้กด F
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหวี่ยงอ่ะจอเหวี่ยงเมื่อกี้ เมาส์เหวี่ยง
เวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไปเหยียบเหยียบเออ
ไม่มีเบรกเหยียบไม่มีเบรกทากุมิอายิ
เหยียบ roller เหรอรถมึงมี roller เนี่ย
เออทากุมิอายิเว้ย
ไปเหยียบมัน เหยียบหัวด้วยทิ้ง
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
<laughs> ต่อยกระจกดิ
เออกระจกแตกแล้วมันไงล่ะดิฟดิฟลงเขา
มันขึ้น
อ๋อนี่คือโอเค
โอ้การศึกษาต่ำ
Initial D
ไอเรื่องนี้กูชอบนะเดี๋ยวเตอหัวแสดงใช่ปะ
ทำไมอ่ะ อะไรนะ
เดี๋ยวเตอหัวแสดงใช่ไหมเรื่องเนี้ย
เดี๋ยวจะทุยหรือจะหัวอะไรเรา
เห็นจีนจีนเหมือนกัน
สรุปใครใครเล่นเรื่องนี้ใครเล่น
โก้
Where the hell did I
When we left
เจ
put that?
Sinaloa, you looked like
เจอะไร
กินไต
Jesus. Anyway,
เจเจตลิน เว้ยไม่รู้เรื่อง
you better go see to James.
Thank you.
เล่นไปเรื่อยจริงๆไม่หาหรอก
Still alive and kicking.
ไร้สาระ
ข้าเวลาข้า เวลา
Follow me, I'll take you to James. I'm sure he'll be glad to see you're still alive.
โอ้มีรถสองคันเลยเหรอดิฟแข่งกันดีกว่าไหน
ไม่เอาไม่เอาไม่อยากแข่งด้วย
อืม
I'm trying to run a business here.
รู้ประวัติ กูแล้วจะหนาว
Once this blows over, I'll be sitting pretty.
อ่าเล่ามาเลย
อืม เอฟ วัน นี่คือทางผ่าน
คือไปทำงานแล้ว
Let's see what we got.
ผ่านใช่ไหม
เออบ้านอยู่ข้างทุยไม่ใช่ กูเนี่ยแหละอาร์มสตรองไม่รู้จักเหรอขับ เอฟ วัน
He's in the back there. You should.
แขนแข็ง แรง เห รอ
James is at the top of the lighthouse. Go see him.
อาร์มสตรองปั่นจักรยานแก้ให้กูหน่อยเถอะไอ้นี่การศึกษาต่ำมากเลย
I'm not letting you into the warehouse.
กูต้อง ขอร้องเลยเนี่ย
Talk to James first. I'm not letting you into the warehouse. Talk to James.
ใครก็ได้เอาไอ้เหี้ยนี่ไปเก็บเลยดิ
แหมเราก็ พยายามแล้วไง
There's nothing I can do from here.
อืมยังมาแขนแข็งแรงอยู่เสือกมาทำโชว์เก่งสับอาฮิอาฮิ
อ่าเดี๋ยวนะรับภารกิจตรงไหนเนี่ยอ๋อข้างบนข้างบน
เออขึ้นมาเนี่ยว่าไง ลุง
How the hell is it possible you're still alive?
อ๋อ
รับเลยรับเลยรับเลย
อะไรอะ steal steal ให้ขโมยเหรอ steal
I'm James.
Approaching the location where I'm to meet my informant.
You don't know me, but I...
Yes หรือ no ดีวะ
I must say, everything seems
คือไม่น่าถามว่า yes หรือ no อ่ะกูมาเล่นเกมกูเพื่อมารับภารกิจหรือเปล่า
quiet.
Unlike uh, Sinamoi and his crew.
A little concerned that my informant has been exposed.
ไง
ยังไงยังไง
He's all right. The door appears.
ไป go หมดยังเนี่ยรับภารกิจเดียววันนี้
ยังยังมีโอ้เต็มเลยเนี่ย
Still no more?
What the hell?
โอ้โห
Anyone here?
เอาไหม อ่ะไม่รับคนนี้ไม่ได้อ่ะมันไม่พูดมันไม่พูดด้วย
No, this won't do.
เข้าไปสองคนไงเออเนี่ยกูเข้ามาแล้ว
We followed James to this lighthouse so we could send out an S O S signal using the lamp.
กระโดด โค้งก่อน กระโดดยกกระโดดยก
But there's something wrong with the power. Marcus went to check the two transformers powering the lighthouse, but he's been gone for hours.
คือมึงไม่ต้องพูดมาก แค่ mark จุดก็ให้กูก็พอละจริง
Someone needs to see what's happened to him and try to get the power back on.
อ่าได้ได้ได้มันไม่พูดละ
I'm in.
คลิปละ
All right.
แหมจะเรียนศัพท์แล้วไง
เราก็ต้องดูบ้างแบบเพื่อเป็นความรู้อะเป็นวิทยาทาน
Her name's Linda.
ก็รับหน่อยช่วยช่วยรับนิดนึงภารกิจเต็มไปหมด
She needs painkillers and bandages.
I can do that.
อ้าวไอ้
Thank you.
กูเห็นให้มันให้กด F นึกว่าเราภารกิจที่แท้ปิดประตู
อันเนี้ยมันมีให้เอา ของมาให้มันแล้วได้
I was in contact with the pilots of that.
อีเอ็กซ์ พี ด้วย
อ่าเจ๊ว่าไงได้ ให้กูไปเหอะกูจะอ้วกแล้วเห็นนมเหี่ยวเนี่ยเจนี่นอนปวดท้องไม่มีใครสนใจไหมเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมึงปวดท้องเนี่ย
Those passengers, if they're alive, they'll need our help.
มานี่มานี่มานี่มา นี่
ต้องกลัวหรอกกูตามติดตูดมึงตลอด
เออดีชอบดิของชอบของโปรด
ของ
Whoa!
ของย่อของ ครอบครัวเลยล่ะ
Don't be sneaking up on people. I could have blown your bloody head off.
เฮ้ยมันให้ขับรถคนละคันว่ะ
อ่าแล้ว แต่อยากขับครับ
Be around here somewhere.
ไม่เอาอ่ะ
นั่งหน้ากูไหมนะ
เออ
เออ
เฮ้ยพวงมาลัยหาย
ทีมันก็อย่างนี้แหละ โอ้ยทุยไม่ต้องเล่นได้ไหมอะไรอย่างนี้
กูถนัดขับพวงมาลัยซ้ายเว้ย
ไอ้เหี้ย
คนสเปนอย่างกู
โอ้ยดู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 
เย็บ ดิฟโอ้โห
เอฟปะล่ะ
มึง ปวีนาเลยใจบุญสุนทานเหลือเกิน
แหมมันก็เลี้ยวยากเลย
เหยียบดิเอาอีพีอ่ะเอาเอาเอา
อย่าให้มาขับเลยไอ้นี่
เอาเอาเลือดรถเนี่ย
What the hell is this?
อืม
มองไม่เห็น
ขับงี้โอ้ มึงซื้อใบขับขี่มาใช่ไหมเนี่ย
อะไรวะขับดีก็บ่นขับไม่ดีก็บ่นเฮ้ยเอาใจยากจริง
กูหลับตาขี่ดีกว่ามึงอีก
กูจะคอยจับตาดูมึงเอ้าเลยวะเฮ้ยไปไปลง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 
เฮ้ ย
โอ้ไม้จะแตกเว้ยอุ้ยโอ้โห
อะไรมึงทำเพื่อนกูเลยกูรู้กูรู้สันดาน
ไม่ไม่ ตัวนี้ไม่ได้ทำหนุ่มตัวนี้ไม่ได้ทำ
ผี assassin เหรอมึงอะไงโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยอยู่ในวงล้อมเลยว่ะเฮ้ยอันตีดิแบบนี้ต้องอันตีดิโอ้โหโอ้
กูไปใช้จัดไอผีสองตัวนั้นไปแล้วไงอันติ
Hell yeah.
เวลอัพเลยอ่ะหนุ่ม
ไอตัวมึงเขียวๆวะ
ใช้อันตีไงเปิดอันตีผมเป็นสีฟ้านะ
เออสีฟ้านั่นแหละ
คมคมแฝกกูบานหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หัวบานมา
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขออัพอัพเวลก่อนอัพเวลก่อนอ่าเดี๋ยวนะมันบอกว่าถ้า ใช้อาวุธไม่มีคมเหรอ
กินผลไม้อยู่มารยาทมีไหมมารยาทมีไหมกูกินผลไม้เนี่ยฮะ
อ๋อแล้วจะไร
ไหนมีผลไม้สองลูก
ตอนตอนนี้กูสนใจตัวเองอยู่ว่าไม่มีอาวุธจะถือมีอยู่สองอย่าง
ไม่ไม่ไม่กูจะบอกว่ากูกินหมดแล้ว
แล้วแต่เลือดเต็ม ไปไปไป
แหมมาภารกิจที่ได้เยอะสุดด้วยนะ
แน่นอนแน่นอนเราต้องการเลเวลตอนนี้
ไม่ค่อยจะโลภเลย
แทงแม่มแทงแม่มตอนนี้มันฟันฟันฟันแม่มก็ได้
โอ้ยโอ้โหไหนไอ้อ้วนมันไล่กู
อะไรอะอะไรอะสู้มันดิสู้มันดิ
ชีวิตแค่โดนทำลาย
เอ อ เฮ้ยอีโต้ขอเออเฮ้ยเดี๋ยวนะเหมือนไม่ได้เลยอะเหมือนเหมือนเพื่อนชิงตัดหน้าไปก่อน
กูสายเก็บของเว้ย
เข้าไปดินมมันให้เข้าไป ไม่ใช่เข้าบ้านนี่อย่างนี้
กูอยู่หน้าประตูแล้วมึงบอกให้เข้าไปมันคืออะไร
Talking to you.
สู้มันไอ้หนุ่มสู้มัน
ยังไง ไงโอ้โห
โอ้ยตัดหัวหลุดเลยเหรอวะ
Get them away from me!
มาเชเต้อ้าวกูรู้ว่ามาเชเต้ไอ้เหี้ยไม้นวดขนม ที่เห็นสัญลักษณ์เหมือนมาเชเต้เลย
แค่มานวดแป้งหมดแล้ว
โอ้ว่ะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะเหนื่อย
มึงเหนื่อยกูโดนถีบกระเด็นมาเนี่ย
This weapon on
ผีแม่งโคตร
ไม่เป็นไร
its last leg.
ลาย
ไม่เป็นไรโอ้ไม่ไหวไม่ไหวเหนื่อย
นักมวยปั้มเก่าเหรอนักมวยปั้มเก่าเหรอได้ข่าวว่าโสดนี่ยังไงล่ะ
อ้าวเหี้ยขว้างมีดไปเลย
ไงไง
หายเลยมีดเออนี่ไง
เออนี่ไงอ้าวเก็บไม่ได้อ่ะ
Name's Marcus. I was fixing this piece of shit when these things came out of nowhere.
เฮ้ย
See if you can get that other track.
กลืนน้ำลายนะบอกก่อนเดี๋ยวหาว่ากูเงียบอีก
โอเคโอเค กลืนเหมือนกันเมื่อกี้ใจตรงกันกลืนน้ำลายเหมือนกัน
กลืนน้ำลายเหมือนกันได้แต่อย่าเกินของกันแล้วกัน
คอแห้งหมดเลยหนุ่มพูดต่อส่อเสียดมากเลยนะ
เป็นคนอย่างเงี้ยแหละเป็นคนสองด้าน
อะไรสองด้าน
ด้านแย่กับด้านเลว
อ๋อ มาตอนทีครับมาตอนทีคนด้านเร็ว ตีมันตีมัน
That's it.
อืม
โอ้แบบอาวุธอาวุธดีกว่านี้ไม่มีหรือไงเนี่ยอยากได้อาวุธที่ดีกว่านี้
อืม
เอ้ยแต่เกมนี้เวลาเล่นคนเดียวเนี่ยแบบมันสองอารมณ์เลยนะเล่นคนเดียวมันจะมีความรู้สึกว่าน่ากลัว
อืมน่ากลัวหน้าตัวเองก็
เล่นกับเพื่อนนี่แม่งง่ายง่ายขึ้นเยอะเกม
เนี่ยแทงรุมแทงโอ้โห
เอาเอายังไงยังไงโอ้มาเต็มเลย
เหมือนไม่ใช่เกมแบบ เหมือนเราไม่ใช่คนดีอ่ะมีดไล่แทงเขาเนี่ย
เออจริงๆ เหมือนเราไม่ใช่คนดีจริงๆดูดิ
ตีคนไม่มีทางสู้ไอ้พวกเนี้ยพิการทุกคนเนี่ย
เตะแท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 ะอันเนี้ยแทงเข้าไปเอา
ผมไม่ผิดนะครับผมไม่ผิด
โอ้จำจำเนื้อเพลงไม่ได้ไม่สามารถต่อให้ได้จริงๆ จำเนื้อไม่ได้จริงๆเอ้ยเอ้ยแถวนี้มีบูปินนี่นะ
<laughs> ถ้าจะ spoil ขนาดนี้ก็ไปเก็บ
นี่ไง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  อ้าวไม่เก็บอ่ะนุ่ม
เฮ้ยเมื่อกี้มันหันหลังอยู่แล้วเหตุผลคนใด
หนุ่มมาเอามาเอาบูปินมาเอาบูปิน
ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ที่โต๊ะนี้เก็บไปแล้ว เออ
มันเป็นสีม่วงอะทำไมไม่เรียก purple print นะ
ก็ไม่รู้เขาเรียกกันมาอย่างนี้อ่ะ
อ่านผิดหรือเปล่า
เหรอ
อย่ามั่นใจในภาษาอังกฤษมาก อาจจะเป็นภาษา
เขาเรียกกันอย่างนี้ก็ก็เรียกตามเขา
อะไรอะทำอะไรอะ
เปิดประตูไง นี่ไงเปิดได้แล้ว ดังเลยนะดังเลยมามาเต็มอย่างเงี้ยรับรอง
โอ้โห โอ้โหเรา เออ โอ้ยมีน้ำมันหมดด้วย
<laughs> ต้องปิดทุกอันต้องปิดทุกอันโอเค เอ้ยได้ข่าวมีอ้าวโถเอ้ยทุยเพื่อนเก็บไปแล้ว
<laughs>
ไวจริงๆ เรื่องแบบนี้ไม่ต้องรอแบบไม่ต้องสอนน่ะ
เออ สายโดของเว้ย
มาแล้วโนมาเอาดีๆเอาดีๆไปก่อนเอาดีๆไปก่อน
เอ้ ย มามา
เออเนี่ยมาน่ะ
ต้องติงกูติงโอ้
สู้มันสู้มัน
ถีบไม่โดน เหี้ยอ้าขาไปผีไม่กัดไข่เลย โอ้ยขอโค้งหน่อย
นี่ไงเต็มเลยเนี่ยสองขวดเนี่ยเนี่ยมาดิมาดิกูกินแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูกินกินแล้วกูกินแล้ว
กินไป ขอบคุณมากอิ่มมากเลยทุย คนอย่างมึงไม่เจริญหรอก
เอ้ามันไม่แชร์กันเหรอวะ
เออ ขอให้โง่จริง
โหหนุ่มหนุ่มหนุ่มมึงต้องช่วยกูแล้วล่ะตอนเนี้ย
Hand me a weapon, man!
ขอให้โง่
มีดแม่งโคตรโอ้แบบหงิกหงิกเลยมีดกูหงิกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยกูดูหนังอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่ตีนั่นลูกผู้ชายคนดีฮีโร่
ฮีโร่ฮีโร่
อย่างนี้ไม่ต้องช่วยร้องก็ได้นะมันมีเนื้อเพลงมีแค่นี้แหละ
อ๋อ
ไป ลูกบอลด้วยไหนลูกบอลเป็นข้องหัวผี
ไปไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มันต้องเตะเอาอ่ะมันมันเอาเชี่ยติดติดเท้า นี่ บอลบอล
โอ้โหอยากเล่นด้วยขนาดนั้นเลยเหรอวิ่งมา
เบาบางเลย <laughs> อยากอยากเล่นด้วย
โอ้โห
วิ่งมาเลยปรีมาเลยเพิ่งรู้เนี่ยว่าฟุตบอลนี่ทำให้ผู้หญิงกรี๊ดขนาดนี้
เออ ไม่ใช่ผู้หญิงหรอก
เอาไปไหนอ่ะโอ้เตะติดเท้าเลย
ลูกบอลนี่ไม่มีความเป็นฟิสิกส์เลยเอออะไรเตะลูกบอลใส่กูไอ้ไหน
ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหตาแดงเลยเนี่ย
<laughs> จริงดิ
เออ
เจ็บอย่างนั้นเลยเหรอวะ
โอ้โหโค้กเลยโค้กเลยขอโค้กขวดเลยโค้กพี่วิก โอ้ยตาแดง
<laughs> ป่วยแล้วมึงก็ต้องไปหาหมอแล้ว
มองไม่เห็นทาง เออแลบลิ้นใส่กูด้วยนะทุยคนตาแดงแล้ว
ไปไปไป
มึงไปกูหาโค้กมา
เอาเอาละไม่ช้าจังเลย
เออ
<laughs> ตลกกว่าโดนบอลยางก็เจ็บอ่ะบอลเป่าลมโอ้เลือดแดงเลย
เลือดลงเกินครึ่งหลอดอ่ะเมื่อกี้เลือดเต็มหลอดอ่ะเหลือขีดเดียว
แรงอะไรขนาดนั้น
แค่ผีลุมกัดสามตัวไม่เท่าวันบอลยางโดน กูไปหน้าไปด่า จี เอ็ม ไม่เงี้ยไปด่า จี เอ็ม ว่าระบบฟิสิกส์ห่วยเหี้ยบอลกระแทกหน้าเลย
มันน่าจะห่วยมันบอลเป่าลมไง
โอ้โห
ไม่มีอีกลูกนะ
ไป เออไอ้เหี้ยนี่เล่นของอันตรายบอลยาง เนี่ยไปเล่าให้ลูกให้หลานฟัง นี่ลูกหลานนี่ไม่นับถือ
All right, everything works. Go tell Darwin the good news. I'll stay here just in case the
ตาย เพราะบอลยาง
ตาย เพราะบอลยางจริง
fuses blow when you start pulling.
โอเค จบแล้วส่งแล้วส่งแล้วไงต่ออ่ะอ่ะรับเควส
คือสรุปว่ามึงไม่ออกมาคุยกับกูใช่ปะ
อะไรมันไม่ออกมันบอกมันมันบอกมันกลัวไม่ออก
อืม
อืมกูกูว่าเหนื่อยอีก
มันกลัว
กูแม่งมันกลัว
กลัวมึงใช่ไหม
เอ็น พี ซี มันกลัวกันหมดอ่ะมันกลัวทุกคนอ่ะเฮียคนเล่นเนี่ยแหละเหนื่อย เออเนี่ยของไม่มีคมขอเก็บหน่อยเถอะเอาไม่เก็บไม่ได้อ่ะเพราะอะไรอ่ะอ๋อได้ละ
มะพร้าวเหรอของไม่มีคม
อะไรอะอะไรอ่ะ
มะพร้าวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีคมไง
โอ้โถก็เล่นให้มันจบจบดิ เล่นครึ่งครึ่งกลางๆไอ้คนค้างคา
ต้องบอกว่าของไม่มีคมมันว่ามึงเก็บมะพร้าวอยู่ นี่นี่น้ำนอนน้ำนอน
ก็นึกว่าจะมีอะไรดีกว่านี้ดีกว่ามะพร้าวเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่ได้เตรียมตัวมาแต่อยากเล่น
อีกอันนึงก็ เออ ใจรักเว้ยสักวันกูต้องดัง
เออเล่นมุกอย่างเงี้ยไม่มีวันหรอกไอ้สัตว์นี่แน่นี่แน่ ตีเหมือนแค้นมัน
อืม ไหนอ่ะไม่น่ารักอ่ะ
ไปไปไปไม่เอาไม่ไม่เอาสละขอร้อง
ไหนต้องเล่นดีๆนะจะได้น่ารักอ่ะรู้ป่ะ
เปิดประตูบ้างไปปะเออเนี่ยยืนเหมือนยืนจ้องกรเฉยๆแล้วประตูก็เปิดใช่ไหม เออ เพ่งอ่ะเพ่งโคตรนานอ่ะเหี้ย
จะเล่นดี จะเล่นจะดีไหมเนี่ยคำว่าเล่นกรเนี่ย
อยากเล่นเล่นเลยเต็มที่เอาแค่ยิ้มยิ้มก็พอแล้ว
ไม่เอา เกรงใจเพื่อน โอ้ ไม่ทันแล้วกูเตะลูกบอลตก
I can't
น้ำจะเตะลูกบอลอ่านมึงแล้ว
I can't
หน่อย
I can't I can't last
เตะตกน้ำแล้ว
I can't last much longer.
เอ้าฮะยืนคุยกับมันอยู่ได้
I'm safe.
อะไร
I'm Annie,
กูเหมือนเดิมมาแหละกู
and I,
ยืนกด
I can't fall asleep. Will you find God?
Yeah.
เออ
The last time,
จะเอาน้ำไงมีน้ำให้มันปะล่ะ
remember.
ยืนกดมันก็พูดซ้ำอยู่นั่นน่ะกูมัวแต่ฟังไม่ได้สนใจมัน
มีเอากี่
You find anything?
เอากี่ซีซีน้องตอน นี้เต็มลำเลยเนี่ย
My muscles are starting to cramp up.
อะไรอะไรคือเต็มลำพูดพูดให้เคลียร์
น้ำน้ำ
อ๋อ
น้ำเหงื่อ
You find anything?
ไม่สาบานนะว่าคิดอย่างนั้น
คือเราจะไม่ mark quest กันเลยใช่ป่ะเราจะไปแบบแม่ง mark อะไรให้กูทำอันนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เลียวไอเลียว
เลียวเลียวเลียว
เราจะเป็นไอ้โง่เดินตามเส้นป่าไม่ได้
อย่างนี้ไม่ไม่เรียกเลียวหรอกอย่างนี้เรียกโง่
เราจะแบบเล่นตามเส้นป่ามันไม่ใช่ไง
อ๋อ
มันใช้สมอง
เออแบบอยากได้อาวุธนี่หว่าได้ได้ได้มาแล้วไม่ใช่เหรอวะ เอามันเปลี่ยนอาวุธให้กูอีกแล้วอู้น่าเบื่อจริงแป๊บนึงนะเฮ้ยนี่นี่นี่คมแฝกอีกหนึ่งอันมา นี
พี่ป๋อ่
อันนี้อันใหญ่เลยมาเบสบอล
พี่ป๋อ
อืมตีตี
พี่ป๋อเนี่ยเก่งแค่ไหนก็แพ้น้องเอ๋นะ
ไม่รู้เรื่องดาราโทษทีเล่นด้วยไม่ได้
ป๋อเมียเอ๋มึงไม่รู้เอ้ยป๋อ ลิ้นพันกับตัวเอง เอาเอาลุงคนนั้นกำลังลุกเออไอคนนั้นมาด้านหลังกูดูให้กูดูให้เออดู
มึงมึงก็มานาทีช่วยกูหน่อยเถอะ
กูดูให้แล้วกูก็ยืนยืนอุ่นหลัง
นี่ตีตัวหมุนเลยเป็นไงล่ะ
ให้แน่แน่ ไหนกระโดดเหยียบมันสองเท้าให้หัวระเบิดดิ
โอ้ยโอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยแป๊บนึงขอพักก่อน กินน้ำทั้งที่เลือดเต็ม
เฮ้ยไอ้นี่ ไงยังไง พวกมึงสู้กูไม่ได้หรอก ยังไงยืนเหม่อยืนเหม่อลาบานูนเหรอลาบานูนเหรอยาม
เพลงอะไรเพลงอะไร
ยามะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับยืนเหม่ออ๋อเหม่อมองฟ้าใช่ไหม
เออ
เอาให้จบนะ
เอาแค่นี้พอ พอหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอพอหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอนะอย่าไซนะเดี๋ยวได้กัน
แม่งสอดเสียตลอดล่อแหลมคนคนนี้เป็นคนล่อแหลม
สองคมว่าเป็นคนสองคม
เอาเอาไม่รู้สึกเดินมาคนเดียว
เออ
ไม่รู้สึกไม่มีเพื่อน
เอ้ยรอแป๊บ
นะ
เอามองมองงงงงสัตว์งงเอา
เพื่อนหายงงอาวุธนี้ไม่แรงเลยมีความรู้สึกว่าตีแบบไม่ไม่โผล่อะ เออแบบอยากได้ยินเสียงโผล่อะไรเงี้ยมันไม่มีเลยเนี่ยอาวุธเนี้ยมันควรจะโผล่ไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันจะปุ๊บ
ล้างล้างล้าง
เอาเอาเอาอ่าน skill อยู่ ยังไงครับเอางงงงยืนงงยืนงงเดี๋ยวโดนตีน
มันก็หยุดมองเลยนะ หยุดมองทำไมงง
เออ
นิ่งเชียว
โอ้โห ถ้าจะโง่ขนาดนี้ก็วิ่งมาชนมีดกูตายเถอะ
<laughs>
นี่เขาจ้างมาถูกสินะ
หรือมันตรงนี้มันเป็น safe zone หรือเปล่าเขาวิ่งมาถึงจุดปุ๊บแล้วมันแบบชะงักเลย
โอ้มันไม่มันไม่มีพี่มีน้องหรอกของเงี้ย
ป่าป่านี่มัน เป็น เอ ไอ นะเว้ยยังจะให้มันฉลาดไปไหนมึงจะไปไหน
เอาเห็นประตูเปิด
เว้ยมันให้มาทางนี้ นี่คือ
ถ้ามีม่านหน่อยชอบเลย
คือไม่ได้มา quest เลยเนี่ยวิ่งวิ่งไปเรื่อยเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มึงหรือกู
กูเนี่ยแหละ
เออพอกัน ตอนนี้กูวิ่งสวนทาง quest เนี่ย สามร้อยกว่าเมตรแล้วเนี่ยวิ่งไปได้
อ๋ออ๋อแสดงว่ามาคนละ
นะ
quest ใช่ไหมตอนเนี้ย
ตื้อตื้อ
โอ้แบบไม่โผล่เลยอาวุธนี้แบบไม่โผล่จริงๆหมอต้องโผล่เลยวะ ตีก็เบาโอ้
เหลืออะไรเฮ้ยมึงเป็น
แฉลงแฉลงก้องก้อง
โอ๊ย
รู้จักเปล่าฮาร์ฟไลท์อ่ะ
เกิดไม่ทัน
โอ้โหสาบาน
เกิดมาก็โอเวอร์วอตแล้วเนี่ย
โอ้โห
จะเด็กอะไรขนาดนั้น
โคตรอ้อเลยจริงๆ
ฮะ นี่โอ้ไหนถีบน้ำดิน้ำดิ
ถีบแล้วถีบนำไปแล้วไง
เห็นมันจะรู้สึกว่ามันโดนตีนเลย
กูรู้สึกว่าตัวกูตีเบามากเลยเหมือนแบบ เหมือนเอาหมอนตีอ่ะ
<laughs> จะเบาอะไรขนาดนั้น
มันไม่แรงเลยแบบ เบามากนี่มา quest เดียวยังหนุ่ม ไม่งั้นมึงก็เดินเลื่อยเปื่อยเนี่ยกูก็ดันเดินตามมึงด้วย
เออ ไหน quest พันสองทำไม่จบมันทำ quest ห้าร้อยโอ้โหคนอย่างมึงนี่
เอาเอาเหรออ่าไปไปประมาณสองกันไป เดินกลับเดินกลับ
อ้าวก็เปลี่ยนใจง่ายไปนะ
อันนี้แค่ร้อยกว่าเมตรเองจะไปก่อนปะ
เออเอาเอาอีกแล้ว เอาเอาเอาสลับไปสลับมาเดี๋ยวนับหนึ่งถึงร้อยก่อน
Okay, wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me.